สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเดินตลาด ตรงด้านหน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์ คือพรซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ก็ยังมีเวลาก่อนที่รถจะเข้าเทียบชานชาลาก็พาเพื่อนๆมาเดินจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของมาดูบรรยากาศเนาะ ตลาดที่เนี่ยของถูกมาก ผักกำละห้าบาท มะนาวโลละยี่สิบบาท ลูกเบิ่มเบิ่มเทิมเลยอ่ะ ถูกจริงๆ ยิ่งปลาเนาะเป็นปลาแม่น้ำช่วงนี้เป็น เป็นหน้าน้ำเนาะของเมืองนครสวรรค์เนี่ย ปลาเยอะมากถูกๆด้วย แค่พามาดูบรรยากาศเพราะว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะส่วนใครที่มาเที่ยวนครสวรรค์แล้วมีเวลา อยากมาเดินดูมาเดินชมบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์ก็เชิญนะคะ ผักผลไม้ถูกมาก ช่วงนี้น่าเอ็นดูเกษตรกรเนาะ ข้าวของก็โดนน้ำท่วมบ้างอะไรบ้าง แล้วมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดราคาผลผลิตก็ถูกเข้าไปอีก แต่ว่าเขาก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการไปหาหาปลา ในเมื่อผักหญ้าเราเสียหายก็มาหาปลาเพื่อเสริมรายได้เนาะ หาได้ก็มาขายกันเองขายถูกๆตลาดอาจจะไม่ไม่สะอาดสวยงามเหมือนตลาดใหญ่ๆแต่ของถูกมาก และที่สำคัญคือมันอยู่ใกล้สถานีอ่ะ ใครจะซื้อของกินดีกว่าไปซื้อของกินบนรถของกินบนรถมันจะบวก ค่าแรงเขา มันจะแพงกว่านิดหน่อยแหละ ไม่ว่าข้าวปลาอาหารอะไรเนาะถ้าซื้อไปได้ดีกว่า ดีกว่าเราไปไปซื้อบนรถไฟแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องซื้อแหละ เนี่ยอย่างกิ่งตอนมะนาวเนาะเขาตอนเองขายเองเป็นตัวเกษตรกรทำโดยตรง ไม่ได้ขายผ่านพ่อค้าคนกลาง อาจจะของไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็พอพอใช้ได้แหละ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอ่ะซื้อไปทำกินผักหญ้าเอ่ยปลาเอ่ยผลไม้เอ่ยถูก พรชอบอ่ะชอบเดินดูบรรยากาศ ก็ได้ขนมนมเนยเอาไปไว้กินตอนนั่งรถไฟเนาะ แต่ของบางอย่างเราไม่สามารถหอบหิ้วไปได้ ตลาดมันมีเฉพาะช่วงเช้า พอช่วง เย็นๆก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ไกล มันก็จะขายอีกแบบนึงอะ ขายเฉพาะของกิน อันนี้เป็นบรรยากาศบนรถไฟที่แม่ค้าแม่ขายเอาของขึ้นมาขายบนบนรถเนาะ ดูบนรถนะคะ มันจะมีประตูปิดเปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมีของทุกอย่าง และบนรถก็สบายด้วย อันนี้ให้ดูบรรยากาศว่าเขากำลังก่อสร้างสถานีรถไฟแห่งใหม่ ของเก่าเนี่ยเป็นของชั่วคราวไปแล้วดูอาจจะไม่สวยงามในตาเนาะ ก่อสร้างใหม่ทั้งตัวสถานีและก็รางรถไฟ ต่อไปก็จะสวยงามยิ่งขึ้นนี้ดูบริเวณสถานีเนาะ มันเป็นเป็นของเก่าไปแล้วอะ ของใหม่ยังไม่เสร็จกำลังก่อสร้างอยู่ แต่ยังไงก็คิดว่าไม่นาน เพราะว่าดูดูท่าทางแล้วโอ้โหคนงานเยอะมากอะ ก่อสร้างกันตลอด เพราะว่าช่างกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาของทั้งหมดเลยของการรถไฟทั้งหมด เขาไม่น่าจะให้เหมาแยกหรือว่าเขาเหมามาแล้วเอามาแบ่งงานให้คนอื่นไม่แน่ใจ เพราะว่าการรถไฟช่วงนี้ทั่วประเทศอะคิดดูรถไฟเนี่ยเขามีบริการทุกจังหวัดของของบ้านเราเนาะ ไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหนบ้างที่รถไฟไม่ผ่าน พรก็ไม่ได้รู้ไปหมดทุกเรื่องหรอก รู้เฉพาะบางสายอย่างสายเหนือสายอีสาน ตะวันออกไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่เมื่อก่อนนะเคยมีอยู่ไปถึงอรัญนั่นแหละ ตอนนี้น่าจะยกเลิกไปแล้วหรือยังมีอยู่เพราะไม่เคยนั่ง แต่สายอีสานน่ะยังไปเที่ยวอยู่ หรือสายเหนือนั่งบ่อย สายใต้ก็นั่งบ่อย อย่างไปตะวันออกก็ไปเป็นรถไฟนำเที่ยวไปเมืองกาญ ไปเที่ยวน้ำตกกาญจนบุรี มันมีรถเหมือนรถท้องถิ่นอะไปกลับ ไปเที่ยวเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับ เป็นรถเฉพาะกิจพาไปเที่ยวเมืองเก่าไปเที่ยวอะไรของของเมืองกาญน่ะเขาจะวิ่งสบายสบายมันไม่เหมือนกับรถไฟสายทั่วไปเนาะ จะวิ่งเร็วส่วนรถไฟนำเที่ยวอย่างไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ลพบุรีไอ้นั้นก็เป็นรถไฟนำเที่ยวก็เรียกว่าเที่ยวพิเศษ วิตายละ คอยถือกล้องยังไงเนี่ย เออ ให้ดูบรรยากาศนะคะ มีเพื่อนๆขอมาบอกว่าอยากชมบรรยากาศ สถานีรถไฟนครสวรรค์ว่าเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเพื่อนบางคนอ่ะเขาอยู่นครสวรรค์แต่เขาไปอยู่ที่อื่น เขาก็อยากอยู่อยากรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงมันไปถึงไหนแล้ว อันนี้เป็นของเก่านะคะ อีกไม่ไม่นานนะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราจะได้สถานีรถไฟแห่งใหม่ที่มันไฉไลกว่าเดิม มันหรูหรา มันสวยงาม นี่เป็นของเก่าดูบรรยากาศเก่าๆไปด้วย แสงอาจจะไม่พอนะคะ